สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม พามาเบิ่งงานสีกันนะครับ สำหรับสีหมวกกะ พ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ สีกระบะกะพ่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังไล่พ่นแลกเกอร์นะครับ เคลือบเคลือบแลกเกอร์นะครับ ทางนี้บ่ได้เคลือบนะครับ อาจจะเป็นสีด้านๆแน่นะครับ อาจจะไล่แลกเกอร์ด้านนอกนะครับ สีเงาขึ้นนะครับ สำหรับ NKR หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ พ่นหมดทุกจุดนะครับสำหรับสี พื้นกระบะเขากับพ่นนะครับ นี่ กะสีเหลือไฟท้ายนะครับไฟท้าย สีเหลือประกอบไฟท้ายแล้วก็ ใส่บังฝุ่นนะครับ กะสีพร้อม จำหน่ายนะครับ นี่ เก่าที่ไหนใหม่ที่นี่ของแท้นะครับผม สีหัวกับเฮ็ดใหม่แล้วนะครับ กันชนนะครับ เดี๋ยวรอเบิ้งนะครับ รอเบิ้งเห็ดประกอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิท้ายให้ชมนะครับ สำหรับคันนี้บ่แพงนะครับผม